เรานอนอย่างเดียว มานี่ เร็ว มา มา นี่ ขอเร็ว เร็ว มา นี่ ขอแล้วนะทำพิธีแล้ว เอามาขอ เร็ว หยิบออกมาหยิบออกมาให้ ข้ามออกมาข้ามมา ข้ามมาเลย ดูก่อน นะต้องนั่งพักก่อนนะ โอ้โหอีกแล้ว สี่ อันแรก สี่ เขย่าเขย่า ขออีกขออีกเร็วขออีก เร็ว ขออีกดิ โอ้โหมัวแต่เสริมสวยเร็วขออีก ขออีกโอ้โหตีลังกาเลยครับ เฮ้ย ขอ ออกมา ออกมา แม่ นี่ ฉุน ออกมาดิ เร็ว โอ้โหนี่มาทันตาเห็นเลย นี่ เก้า ขอ ก่อนขอก่อน 1 4091หมดยัง หมดยัง หมดยัง หมดแล้วเหรอ หมดแล้วก็พอนะ พอยัง ให้แค่นี้เหรอ ฮะ วันนี้ให้แค่นี้เหรอ เอ้าเฉยเลย พอยัง ยังมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม ฮะ มีอีกป่ะ อ๋อไม่มี เฉยเลย มีอีกป่ะ ฮะมีอีกป่ะ หมดแล้วเหรอ ฮะหมดแล้วเหรอให้แค่นี้เหรอ ฮะ หมดแล้วหมดแล้วก็ไป มันเชิญเทพมาลงแล้ว
อะไรนะเอาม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 าทำไมมีปัญหา ให้แล้วอ่ะเออเก่งจริง
นะ
ต้องกดกลางๆปั๊มไปกระจก กดตรง